ครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยของปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชนะครับ นะครับเป็นแนวทางพัฒนาลาวพัฒนาเน้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นฮานอยก็จะเน้นที่พิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับ ประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เด่นที่ สี่ สอง ห้า นะครับ สองตัวเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ สาม ตัวนะครับ สองตัวมี สี่ สอง สี่ ห้า สอง ห้า แล้วก็เบิ้ล สี่ สี่ สอง สอง ห้า ห้า สามตัวก็ สี่ สอง ห้า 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 สอง ครับ นี่คือแนวทางลาวพัฒนาของปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชนะครับ พร้อมฮานอยด้วยนะครับฮานอยเน้นที่ปกติ วี ไอ พี และพิเศษครับ แต่ว่าลาวพัฒนากันเน้นๆกันน้ำแน่นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ